สะไบนางให้ลวกสะไบนางบักหลายหนึ่งพี่น้องครับแต่ว่าหันลวกกันลวกเปื่อยเปิดพี่น้องครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเมื่อนี้อยู่ในรายการอาหารช่องอ้าย.นาวิน Channel ครับเมื่อนี้มากับใครเอ่ย
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับน้องคำหลาอีกเช่นเคยเด้อครับ
เมื่อนี้มากับ คำหลาพี่น้องครับหลังจากห่างหายไปโดนบ่โดนครับเมื่อนี้นะครับแม่น้องคำหลาพี่น้องครับเพิ่นตำสะไบนางให้ลวกสะไบนางบักหลายหนึ่งพี่น้องครับแต่ว่าหันลวกกันลวกเปื่อยเปิดพี่น้องครับ โฮดโตเบิด ต
นี่ครับ
ำสะไบนางครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเลยมื้อนี้โอ้ย
มีแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บเด้อครับบรรยากาศบ้านหน้าห้องครับ
ครับผมบรรยากาศอยู่ทงหน้าพวกกี้เนาะมื้อนี้เนาะอันนี้พักเฮา
บักแตงครับ
หมึกแตงอาชีฟ้านอยู่เด้อจะฝาเอาใส่เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับ ใช่ละเมียด นี่ครับแตงครับ ปาดเลยพี่น้อง กินกับมันผักครับครับ บรรยากาศแรงๆครับทางจังหวัดอุบลราชธานีครับผม กะเริ่มหนาวแล้วเนาะเฮาเนาะ
ครับลมวีวีแล้วครับ
ลมวีวีจักหน่อยก็แล่นบาวเนาะถ้าเบิ่งคลิปแล่นบาวเฮาเด้อเนาะเนาะคำลาเนาะเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
มาเด้อมาเด้อวันนี้ เสียน้ำกันหมกแตงครับ ทำสบายนาง เหยื่อน้ำลายแล้วเนาะเฮา
ครับ
มา ครับมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม
ครับ
มาใส่มือเลยเด้อมาคำแรกแหกมาน
น้องคำหลาก็อยากใส่มือเด้อครับ นี่ครับ อืมหอม
แซ่บครับ แลนไปเอาน้ำกระเทียมดองพี่น้องจังว่าน้ำเจียงมาให้พี่สาวใส่ บรรยากาศโตร่มหนาวเนาะ
ครับ
เข้าดาวใส่เฮาปีนี้
ครับ
<laughs>
นี่ครับ
มา
ลมวีวีวีเหรอครับ
งานครับมาเด้อพี่น้องครับกินน้ำกัน
นี่ครับ
ที่จริงสบายนางตอนใหญ่เด้อพี่น้อง เพิ่นลวกดนครับ
หลอกลูกผดครับ
ลวกพวกกรุบๆเนาะ มื้ออื่นเอาเมนูหยังเฮา <laughs>
ถั่วครับ อืม
กรุบดีเนาะ
ครับ
<laughs> ซื้อมาน้อยฝนนะดิสบายนาง
นี่ครับ อือหือ
อืม อืม ให้ไปเจอโรงเนี่ยสดสด คนน้ำนัว อืม
เราต้องหาตอนใหญ่ๆครับ
ครับ หำนัว
นี่ครับ อืม อืม น้ำเนื้อมันเขาแซ่บแต่ว่า
หยาบขนาด บ่ได้พ่อโดนพี่น้องครับ อันนี้ก็น้องโทนี่เด้อครับ ตอนนี้อยู่เรียนอยู่ป.ใดแล้วบักหลา
ป .6 แล้วครับ
จบป.6 ล่ะ สิขึ้นม.1 หรือหาแต่ขึ้นป.6
ก็ได้ขึ้นป.6 ครับ
ป.6 ล่ะพี่น้องใหญ่เป็นบ่าวเบิดล่ะ ต่างคนก็ต่างติดหมู่เนาะ <laughs> ก่อนไปเล่นนำหมู่
ครับ
หาโทนี่ไปไกลบ่ได้ แม่หาย แม่หายอยู่บ่
ครับ เป็นแถวบ้านวังใหม่บ้านเหนือนี่นะครับ อืมอืม
ช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะ
ไปเทอมหน่อยครับ
ครับ เริ่มออกพรรษาจูดบั้งไฟแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
ผักกาด แซ่บบ่
แซ่บครับ นี่ครับ
ใครได้พี่น้อง
อืมอืมอืม
ตำนิดหน่อยอย่าไม่แย่งกันกินต้องแซ่บ
นี่ครับ
สี่หามือมันนี่ลมหนาวเริ่มมาเนาะ
ครับ
คำหลาเนาะ ลมหนาวตื่นยามมื้อเช้าหนาวเด้ ยามแลงก็หนาวเลยเนาะ ร่ม เขากะกำลังเริ่มถอกแน่พี่น้องครับเขาดอ พ่อป่าแม่ป่าพ่อลุงเพิ่นกะกำลังเริ่มเกี่ยวเขาดอครับทั้งบ้านผมทั้งบ้านพี่น้องเกี่ยวแล้วยังเนาะ
น้ำลมแห้งนึงครับ
ตัวเฮา หนูตำได้หลายเนี่ยสดเอาส่วนสดเอาเลย
นี่ครับ นี่
กัดซะแสง เนี่ยมันต้องใส่กรอกเนาะคำหลานเนาะ ใส่กรอกวุ้นเส้น
นี่ครับ
มันหวานจังหน่อยเนาะ
มีส่วนครับสดดีขนาดครับ
สดบ่ ไอ้หยอก เอาคำลาว มาเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าย แม่ป้าสุขุสุคนครับทางกรุงเทพกรุงไทยมากินครับ บ่าวนาวินครับอันนั้นนะคำหลา Channel เด้อพี่น้องครับ
นี่ครับ
เอา น้ำเบิด เอาถั่ว กัดถั่วให้น้ำมันแซ่บ
นี่ครับ
ครับ เอาเบิดเฮา ขออนุญาตกินน้ำเด้อพี่น้อง
ที่แรก ใบนางก็หลายอยู่เด้อครับ ลวกสุกหลายครับ
มันรีบ สำเร็จมือนางถ้าเฮาลวกโดนมันก็สิรีบเด้โทนี้ เฮาต้องลวกพอดี
อืมอืม น้องคำหลาขออยากเดิมน้ำเด้อครับ
ครับผมพี่น้องเพิ่นกะมีช่องทางของเพิ่นน่ะเด้อ เพิ่นเฮ็ดเพจ Facebook พี่น้องครับผมชื่อว่าเพจคำลา Channel เป็นภาษาอังกฤษคำลาเป็นภาษาไทยฝากสนับสนุนลูกฝากสนับสนุนหลานในเด้อพี่น้องครับ เมื่อลามีช่องเป็นของเจ้าของเนาะ
ครับ
คำลา Channel ครับพี่น้อง ผู้ที่ตามตอนนี้กะเท่าใด
ครับ
15,000 15,000 คนฝากพี่น้องซอยสนับสนุน ร้านหน่อยในเด้อพี่น้องครับผมกะสำหรับมื้อนี้เฮากะเอาอันนี้มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ครับ
ตำสะไบนางกะซื้อมาหลายอยู่แต่ว่าลวกพี่สาวเพิ่นลวกมันหดพี่น้องครับแก้มกับแตงแน่แก้มผักกาดแน่ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับ หลานนะครับกับคำหลา Channel นะครับบ่าวนาวินกับคำหลา Channel กับบักหลาโทนี่พี่น้องครับขั้นคำเว้าคำจากิริยามารยาทที่เฮากินแสดงออกไปแล้วมันกินเสียงดังมันดีมันดูบ่ดีแล้วก็บ่ควรแนวใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผมกะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกให้หลานในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกะขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับสัวัสดีครับผม
คร บ